เข้าไปเลยครับ รอไฟเขียวก่อนนะครับเชิญครับ เชิญครับผม เชิญครับ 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 เชิญเครื่องกั้นเข้าไปเลยนะครับ
ต้องรอรับการ์ดกลับไหม
การ์ดเครื่องคุณเก็บไว้นะครับเชิญครับผมผลักเครื่องกั้นเข้าไปเลยครับ เชิญครับผม ขอบคุณมากนะครับ
ช่วยแนะนำข้อปฏิบัติในการไปเยี่ยมชมที่แดนเทวดา
ในการเข้ามาชมนะครับปกติแล้วนักท่องเที่ยวจุดจำหน่ายตั๋วนะครับจุดนี้เป็นจุดที่เสียบบัตรเข้าข้างในนะครับผมที่จะเข้าไปชมธรรมชาติพวกน้ำตกพวกสวนไม้ดอกนะครับผม จะผ่านจุดนี้ไปก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่จุดที่แนะนำหลักๆนะครับก่อนทางเข้านะครับผมจะเป็น ถ้ำพระเศรษฐี จะไปด้านข้างของอาคารโซน ร้านอาหารคาเฟ่นะครับผมที่จำหน่ายพวกอาหารเครื่องดื่ม ทุกอย่างนะครับ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เข้าได้ไหมคะ
เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกานะครับผม
มีค่าบริการ
ทุกวันครับ
ค่าใช้จ่ายค่าบริการอะไรบ้าง
ค่าบริการนี้จะ80 บาทต่อท่านนะครับ ตั้งแต่ ตอนช่วงนี้นะครับเด็กตั้งแต่อายุ5 ขวบขึ้นไปนะครับผมจนถึงผู้สูงวัยจะราคาปกติครับ เชิญครับผมเชิญครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ เชิญครับผม เดี๋ยวนะครับรอไฟเขียวแป๊บหนึ่งนะครับเชิญครับ ขอการ์ดครับ เชิญครับ เชิญครับ ขอบคุณมากนะครับ
ได้บัตรก็